ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พีชนะคะ PEACHJULIETTE ค่ะ วันนี้นะคะหยิบไอเทม สอง ตัวด้วยกันค่ะ มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งเป็นไอเทมที่จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ย ดูขาวกระจ่างใส มีออร่า อมชมพู รูขุมขนกระชับ และที่สำคัญนะคะ ยังทำให้ผิวหน้าเนี่ยเปล่งปลั่ง แล้วก็ดูสวยน่ารักอีกด้วยค่ะ จะเป็นไอเทมอะไร ไปดูกันเลย
แกะออกมาเราก็จะเจอกับสบู่กลีเซอรีนแบบนี้นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มค่ะที่มีเนื้อมุกอยู่ในนี้ด้วยนะคะ คือดีมากเก๋มาก
เอาละค่ะ ตัวแรกที่จะแนะนำนะคะ ก็คือเจ้าตัวสบู่กลูต้าคอลลาเจนนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะเขาเนี่ยเก๋มากๆ เพราะว่าเขามากับแพ็กเกจแบบนี้ ซึ่งเป็นฟองน้ำเป็นตะข่าย สามารถใช้ได้ทั้งใบหน้าและลำตัว คือดีมากผิวขาวกระจ่างใสอมชมพู เราจะมาลองใช้ทุกคนได้ดูกันเลยว่ามันดีงามยังไง แล้วก็ฟองเนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ และนี่ก็คือใบหน้าหลังจากที่ได้ใช้เจ้าตัว Royal Beauty นะคะ จะเห็นได้ว่าผิวเนี่ยดูไม่ตึงไม่เอียด แล้วก็ดูกระจ่างใสทันทีตั้งแต่แรกใช้ด้วยนะคะ ผิวหน้าดู fresh แล้วก็ดู bright ขึ้นในทันทีเลย ถัดมากับขั้นตอนการบำรุงนะคะ โดยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Gluta Collagen White Serum ค่ะ เป็นสิ่งที่ Royal Beauty เขาคิดมาแล้วนะคะ ว่าเหมาะสำหรับสาวไทยโดยเฉพาะ แล้วสิ่งนี้นะคะ พี่จะบอกว่ามันเก๋มากๆ คือแบบทีเด็ดเลย เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยของเรื่องการกระชับรูขุมขน ผิวดี ผิวใส ผิวอมชมพู และหน้าไม่แห้งตึงนั่นเองค่ะ ปาดไปห้าจุดทั่วบริเวณใบหน้าเราเลยนะคะ ส่วนประกอบหลักๆที่สำคัญของเขานะคะ ก็คือกลูตาไทโอน คอลลาเจน เนื้อมุกปาดค่ะ ซึ่งมุกปาดอันนี้ก็คือจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะซึมซาบไว เห็นผลไวด้วย เพราะว่าตัวนี้ใช้ปุ๊บเราก็รู้สึกได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าแบบได้รับการบำรุงนะคะ โดยระยะยาวเขาจะช่วยให้รูขุมขนตื้นขึ้น แล้วก็ดูกระชับนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเจ้าสบู่ตัวนี้อยู่ที่ราคา ห้าสิบเก้า บาท และสำหรับเซรั่มตัวนี้ค่ะอยู่ที่ราคาซองละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง รวมกันก็คือแบบไม่ถึงร้อยอะคุณพี่ปังมากปังอะไรขนาดนั้น โอเคค่ะสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะคะ สามารถซื้อได้ในเพจของ Royal Beauty หรือว่าจะแอดไลน์ของเขาก็ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำอีกด้วยนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวพี่จะแปะ description ไว้ด้านล่างนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย